แมวสีแปลกตัวนี้นะคะ ก็ชื่อว่าน้องสีฝุ่นนะคะ ประวัติของน้องสีฝุ่นเนี่ยก็น่าสงสารทีเดียวนะคะ ก็เจ้าของเดิมเนี่ยอาจจะพลาดพลั้งเรื่องการไม่ทำหมันหรือว่าไม่มีความรู้นะคะ พอมีลูกแมวน้อยๆคลอดออกมาเนี่ยวิธีการกำจัดก็คือการจะพาเอาไปทิ้งนะคะ เอาไปทิ้งที่ไหนก็แล้วแต่ให้พ้นบ้านตัวเองนะคะ โดยโดยไม่สนใจเลยนะคะว่าชีวิตต่อจากนั้นไปเนี่ยจะเป็นอย่างไร น้องสีฝุ่นเนี่ยก็อยู่ในบ้านผู้กองมาเกือบสองปีแล้วนะคะ ก็เติบโตขึ้นแล้วสี สีฝุ่นก็น่ารักนะคะ น่ารักมากที่เห็นเนี่ยที่ขำเพราะว่าน้องลูกคลื่นเนี่ยเขาจะมาบ่นกับผู้กองทุกเช้าเลยก็ไม่ไม่ได้อยู่หลายเช้านักนะคะ เพราะว่าน้องลูกคลื่นเนี่ยจะพักร้อนช่วงงานหยุดเนี่ยมานอนที่บ้านก็บอกว่าถูกน้องสีฝุ่นเนี่ยแทะเท้าทุกคืนเลยนะคะ <laughs> แล้วพอผู้กองก็เข้ามาดูเขาเนี่ยก็ก็แหย่น้องแบบนี้แหละนะคะ น้องก็เลยแทะเอานะคะ แล้วเขาบอกว่าแทะจริงจังมากเวลาที่หนูหลับเนี่ยก็คอยแทะคอยกัดปลายเท้านิ้วเท้าอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คงเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้านะคะ แล้วที่เห็น สีส้มๆนะคะ ที่น้องลูกคลื่นกอดอยู่นั่นคือน้องโตโร่น้องโตโร่เนี่ยจริงๆนะผู้กองอยากจะแบ่งร่างเป็นหลายๆร่างนะคะ เพราะว่าเวลาที่ห้องลิวคีเมียเนี่ย ผู้กองจะจะเลือกที่จะมานอนห้องนี้มากกว่า เพราะว่าเขาผู้กองคิดว่าเขาน่าสงสาร แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่จะต้องเอาใจใส่มากๆนะคะ น้องแสนสุขก็เช่นกัน เมื่อกี้น้องโตโร่ก็นอนกอดอยู่กับพี่คลื่นนะคะ แล้วบางวันเนี่ยผู้กองก็จะสลับนะคะ ไปนอนกับน้องแมวกลุ่มใหญ่ๆบ้างนะคะ น้องโตโร่เนี่ยก็จะติดคนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นความผิดที่ผู้กองเองพอเริ่มรู้ว่าน้องโตโร่เนี่ยตาเริ่มจะมองไม่เห็นแล้วก็ตอนนั้นประมาณสักสองสามเดือนเองนะคะ ที่เริ่มพยายามพาจะไปหาคุณหมอที่ศูนย์โรคตาสัตว์ที่กรุงเทพนะคะ ขับรถกันไปเนี่ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถมองเห็นได้แล้วแล้วทีเนี้ยพอช่วงที่เขามองไม่เห็นเนี่ยผู้กองจะเอาเขามานอนใกล้ๆแล้วก็กอดกันอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนกระทั่งเขาโตนะคะ ทั้งที่มีแม่โดโซะเนี่ยแม่เขาเนี่ยอยู่อยู่ในบ้านนี่แหละ แต่ว่ากลายเป็นว่าน้องโตโร่ไม่ค่อยสนใจแม่โดโซะเลยกลับมาสนใจคนในบ้านซะมากกว่านะคะ แล้ววันนี้นะคะเป็นการป้อนยากระตุ้นภูมิของน้องโตโร่ น้องโตโร่เนี่ย ดูนะคะป้อนยาง่ายมาก ง่ายเป็นบางเวลานะคะ บางวันเนี่ยบทจะดื้อขึ้นมาเนี่ยเขากัดฟันเม้มปากไว้แน่นเลยนะคะ แล้วก็ต้องปล่อยให้เขาหายเครียดก่อน แล้วก็ค่อยมาป้อนเม็ดที่สองต่อไป แต่อย่างวันนี้เช้าวันนี้นะคะน่ารักมาก ป้อนรวดเดียวเลยนะคะ สี่เม็ดเนี่ยเขาก็ให้ความร่วมมือดีมากนะคะ พวกน้องแมวที่เป็นลิวคีเมียเนี่ยจะต้องดูแลแบบนี้ ส่วนน้องวาเลนไทน์ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ป่วยเป็นลิวคีเมียแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าน้องวาเลนไทน์เนี่ย น้องอีสเตอร์กับน้องคริสต์มาสเนี่ยน้องคริสต์มาสน้องอีสเตอร์น้องวาเลนไทน์จำกันได้นะคะเป็นแมวที่ถูกคนเอามาทิ้งขยะนะคะแล้วก็มีผู้ชายคนนึงเนี่ยเก็บแล้วก็เอามาตั้งไว้ในโรงรถในบ้านผู้กองนะคะแล้วตอนนี้ทำหมันน้องอีสเตอร์กับน้องคริสต์มาสไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำหมันน้องวาเลนไทน์นะคะก็เลยจะต้องจับแยกตัวกับพ่อก้านมะยมนะคะเดี๋ยวดูว่าทุกๆทีเนี่ยผู้กองจะเอาให้น้องก้านมะยมเนี่ยอยู่ในห้องห้องหนึ่งซึ่งเขาค่อนข้างจะติดห้องนั้นแหละแล้วมาดูเช้ามืดวันนี้นะคะนี่ตีห้าแล้วนะคะแต่ว่าบางตัวยังหลับไหลอยู่มากโดยเฉพาะน้องบัวลอยเนี่ยเอาหัวซุกไปแล้วก็หันก้นให้นอนนะคะผู้กองเนี่ยก็พยายามยอมเหนื่อยในการซักผ้านะคะเพื่อให้เขาได้นอนบนผ้าอุ่นๆนิ่มๆแบบนี้นะคะนี่คือน้องสกายหลับกันแบบสนิทมากเช้ามืดเช้ามืดวันนี้พอดีผู้กองต้องรีบตื่นเพื่อจะไปส่ง น้องรัตวันน้องซันนี่แล้วก็น้องลูกคลื่นด้วยไปทำงานกันนะคะก็พยายามจะเรียกน้องก้านมะยมเนี่ยลงมาแล้วจริงๆแล้วน้องก้านมะยมเนี่ยนะคะก็หายหวัดเด็ดขาดแล้วนะคะแต่ตอนนี้เพิ่งจะหยุดการป้อนยามื้อสุดท้ายเมื่อเช้านี้เองนะคะก็สามารถปล่อยน้องมาเดินเล่นวิ่งเล่นในบ้านได้ตามปกติรวมถึงน้องหมูสามชั้นแล้วก็น้องฟ้าหลังฝนด้วยนะคะตัวที่กักกักไว้เนี่ยนะคะก็หายดีแล้วนี่คือแม่สายรุ้งนะคะดูไม่ผิดนะคะแม่สายรุ้งตอนเนี้ยสามปีต้องใช้เวลาตั้งสามปีนะคะแมวดุๆตัวนึงที่ผู้กองดักจับมาเนี่ยกว่าจะมารวมฝูงกับเพื่อนเนี่ยมันนอนคลุกคลีกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะแล้วก็นอนหลับอย่างมีความสุขนอนหลับแบบทิ้งตัวแบบนี้กับเพื่อนๆเนี่ยใช้เวลาตั้งสามปีนะคะสำหรับน้องอ่าแม่สายรุ้งอย่างเงี้ยนะคะก็จะเห็นว่าเขามานอนปะปนรวมกับเพื่อนๆได้แล้วนะคะนี่ก็คือพี่เรืองเป็นลูกชายของแม่สายรุ้งนะคะแม่สายรุ้งเนี่ยกับพี่เรืองพี่หมื่นแล้วก็น้องอเจ้าเนี่ยจะจะไม่ค่อยมีความสัมพันธ์เรื่องแม่ลูกกันมากนักนะคะพอโตแล้วเนี่ยผู้กองเห็นว่าเขาค่อนข้างจะปล่อยลูกแล้วก็จะไม่คลอเคลียกับลูกมากนักส่วนตัวนี้คือน้องปาร์ตี้นะคะแล้วนั่นนอนอยู่ข้างบนคือแม่ชิวชิวแม่ชิวชิวเนี่ยเป็นแม่ของน้องกะละมังนะในจริงในบ้านเนี่ยในบ้านผู้กองเนี่ยจะมีน้องแมวคลอกแม่ลูกเนี่ยหลายคลอกทีเดียวนะคะแล้ว เหตุผลหนึ่งที่ทำให้น้องแมวในบ้านผู้กองเนี่ยมีเยอะนะคะเพราะว่า มีความคิดคิดหนึ่งความคิดอย่างหนึ่งคือไม่อยากที่จะ ให้แม่ลูกพี่น้องเนี่ยได้พรากจากกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเลี้ยงมันไปทั้งคลอกแบบนี้ก็เลยทำให้รับมาทีละคลอกละคลอกแบบนี้ก็เลยจะมีจำนวนเยอะนี่คือแม่สงกรานต์แม่สงกรานต์ก็จะมีน้องป้าป้ากับน้องฟินแลนด์นะคะน้องป้าป้าเนี่ยอยู่ในกลุ่มแมวปกติน้องฟินแลนด์อยู่ในกลุ่มแมวพิเศษก็คือป่วยเป็นลิวคีเมียนะคะก็เนี่ยเขาก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะคะสำหรับแม่ลูกส่วนน้องปาร์ตี้เนี่ย แม่ของเขาคือแม่ซิโชแมวถูกทิ้งที่อยู่ที่โรงพักนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพักผักไห่แล้วเขามีพี่น้องหลายตัวนี่คือน้องวาเลนไทน์นะคะนอนกระดิกหางอยู่จริงๆแล้วตอนนี้ผู้กองไม่แน่ใจว่าน้องวาเลนไทน์เนี่ยท้องหรือเปล่านะคะเพราะตอนช่วงปีใหม่เนี่ย ผู้กองไม่ได้ระวังป้องกันน้องอีเตอร์กับน้องคริสต์มาสนะคะพอเริ่มรู้ว่าน้องอีเตอร์กับน้องคริสต์มาสเนี่ยเป็นแมวเหงากันแล้วนะคะก็แยกเขาไปไว้ในกรงในในในกรงใหญ่ในบ้านเนี่ยนะคะสองเมตรกว้างสองเมตรคูณสองเมตรเลยพักหนึ่งจนคุณหมอบอกว่าอ่าอ่าลองมาอ่าสามารถอ่าผู้กองขอคุณหมอว่าขอทำหมันเพราะว่าน้องๆเหงาเสียงดังกันมากนะคะเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะมีปัญหากันแล้วในที่สุดเนี่ยคุณหมอก็ตรวจเลือดแล้วก็ให้ยาต่างๆจนสามารถทำหมันได้นะคะแต่ว่าน้องวาเลนไทน์เนี่ยผู้กองอ่ากะว่าจะไปให้คุณหมอดูในเร็วๆวันนี้แหละนะคะว่าจะสามารถทำหมันได้ไหมแล้วก็จริงๆไม่แน่ใจด้วยว่าท้องหรือเปล่านะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกความคิดเห็นทุกการติดตามนะคะหากพี่น้องจะช่วยส่งอาหารให้น้องแมวที่บ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือว่าทรายแมวนะคะยินดีรับนะคะหรือท่านใดจะสนับสนุนผ่านปุ่ม Super Thanks ก็สามารถทำได้นะคะหรือท่านใดจะส่งอาหารให้สำหรับน้องหมาจรในบ่อทรายนะคะก็ยินดีนะคะผู้กองได้แจ้งที่อยู่แล้วก็ปักหมุดไว้ในความคิดเห็นความคิดเห็นแรกนะคะก็ทิ้งท้ายกันไปด้วยความน่ารักของแม่ปิดจ็อบกับลูกน้อยทั้งสองตัวนะคะไม่ทราบว่าจะคาบกันไปไหนนะคะขอบคุณนะคะฝากพี่น้องช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องแมวจรแล้วก็น้องหมาจรในบ่อทรายกันด้วยนะคะ